สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็มาตัดผักคะน้าแล้วนะคะ ผักคะน้าต้นใหญ่ๆอวบๆนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แต่กูรูตัดแต่ต้นที่มันใหญ่ๆเนาะ นี่ค่ะ ออเดอร์10โลนะคะ พี่น้องจ๋า นั่นค่ะ ต้นเล็กๆกูรูยังไม่ตัดนะคะ พี่น้อง ตัดแต่ต้นใหญ่ก่อนเนาะ วันนี้เราตัดแล้วนะคะ ผักคะน้าฮ่องกงหรือผักคะน้าอะไรนี่สักอย่างแหละไต้หวันหรือฮ่องกงนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋ากูรูก็ลืมชื่อของมันเนาะ ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ ที่ตั้งกล้องมันไม่สะดวก นี่ค่ะ ก็มีแต่ผักสวยๆนะคะ กูรูจะส่งตามออเดอร์เนาะ ส่งตามออเดอร์ที่เขาสั่งมานะคะพี่น้อง ต้นอวบต้นใหญ่สวยมากนะคะทุกคน กูรูจะเอาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ต้นอวบต้นใหญ่สวยมากๆเลย 10 โล วันนี้โลละ50 บาทนะคะ เมื่อวันก่อนกูรูก็ตัดแปลงที่เราหว่านแปลงนั้นนะคะ กล้องคงจะไม่เห็นแปลงนั้นนะคะ แปลงที่เราหว่านอะกูรูตัดวันเดียวขายวันเดียว ได้เงินตั้งเยอะนะคะพี่น้องนี่ค่ะ10 โล แต่กูรูก็จะตัดเกิน10 โลบ้างเพราะต้นใหญ่มันเยอะเนาะผักคะน้าต้นอวบต้นใหญ่กินอร่อยนะคะพี่น้อง กรอบหวานกินสดๆก็ได้นะคะทุกคนทั้งกรอบทั้งหวานนะคะทุกคน เราจะกินสดๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวย้ายกล้องมาทางนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวกูรูจะตัดต้นใหญ่ๆ ออกนะคะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ สวยๆ สวยๆ ใหญ่ๆ อวบๆ นะคะ สวยงามมากๆ เลย กินสดก็อร่อย ผัดก็อร่อยนะคะ ทั้งกรอบทั้งหวาน สายพันธุ์นี้ขายดีมากๆ เมื่อวันก่อนกูรูตัดแปลงนี้นะคะ แปลงถัดไปเนี่ย มันเป็นแปลงที่เราหว่านเนาะ หว่านแล้วก็ถอนมาปลูกแปลงนี้นะคะ ที่เหลือเราก็รักษามันไว้เนาะ พอมันโตกูรูก็เอาไปขายนะคะ วันนั้นได้ 1,300 บาทเลยนะคะ อยากให้ขายอย่างนี้ทุกวัน แต่ไม่มีผักขายเนาะ ทำไม่ทันคนกินนะคะทุกคน ค่ะ สวยๆ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน กูรูจะตัดผักคะน้าก่อนนะคะ